ออกจากหมู่บ้านมางงมากครับ ฝนตกซะงั้น ยิ่งเวลาฝนตกถนนลื่น บวกกับถนนมีความแคบ ต้องเพิ่มความระมัดระวังเป็นพิเศษเลยนะครับ
ไข่ไปต้มเลยค่ะ
อันนี้ต้มแล้วเหรอ
อันนี้ยังดิบอยู่ค่ะ
ยังดิบ ตอนนี้ก็เข้ามาถึง เส้นทางศึกษาธรรมชาติน้ำพุร้อนโป่งเดือดป่าแป๋แล้วนะครับ อยู่ข้างหน้านี้แล้ว ซื้อไข่มาเรียบร้อย เดี๋ยวจะเอาไป ลวกในบ่อน้ำร้อนกันนะครับ เดินเข้าไปดูข้างในดีกว่า ใกล้ถึงแล้วนะครับ น้ำพุร้อนโป่งเดือดป่าแป๋ ไกลเหมือนกันนะเนี่ย เริ่มเหนื่อยแล้ว อีกร้อยหกสิบเมตร โอ้ เล่นเอาหอบเลย ถึงแล้วนะครับ มองเห็น อยู่ไกลๆแล้ว โอ้ย เหนื่อย โห ทุกคน มันอลังการมากเลยอะ ไม่เสียแรงที่เดินเข้ามา ไป ไปดูกัน
กี่นาทีแล้ว
เป็นไงบ้างครับ โห อลังการมาก นี่ ไข่ต้ม เดี๋ยวเราเอาไข่ต้มไปต้มในน้ำร้อนกัน
โหแปลว่าแบบเราแบบแบบมันโดนกระแสน้ำพัดออกไปแน่นอนใช่ไหม
ไข่ต้ม
ขายขำกันไปอีกนะครับทุกคนครับ คนเขาก็มองกันเต็มเลยนะครับ
ไข่ต้มกลายเป็นไข่แตกไปแล้วครับ อุ้ยไข่ลอยได้ ไข่ลอยได้ โอ้ยไข่ไปแล้ว เหมือนช้อนไข่งานวัดเนาะ
แล้วไข่เจ้ากรรมนี่ก็ประจานเจ้าของมาก ทั้งไข่แดงไข่ขาวลอยกระจายเต็มน้ำเลยครับ เล่นเอาเขินเลย
นี่เลยครับ ไข่ต้มนะฮะ แตกหมดเลยอ่ะ แต่ยังพอกินได้นะเนี่ย ที่นี่นอกจากบ่อน้ำร้อนแล้วก็มีที่พักด้วยนะครับ บรรยากาศดีมากเลยอะ น่าพัก ถึงแล้วนะครับ อีกหนึ่งสถานที่ที่พามาครับ นั่นคือสะพานประวัติศาสตร์ท่าปาย
ก็เป็นสะพานเหล็กนะครับ อารมณ์คล้ายๆกับสะพานข้ามแม่น้ำแควเหมือนกันนะฮะ ก็ไม่มีอะไรมากครับ ไหนๆผ่านแล้วเราก็แวะถ่ายรูปสักหน่อยนึง แล้วเดี๋ยวไปต่อกันเลยดีกว่าครับ
ตอนนี้ผมก็ขับรถมาอยู่อีกที่ท่องเที่ยวอีกหนึ่งที่แล้วนะครับ นั่นคือหมู่บ้านจีนสันติชนนะครับ สวยมากเลยอะ เหมือนอยู่ประเทศจีนเลยนะฮะ
เดินเข้ามาในหมู่บ้านนะครับ โซนแรกก็จะเป็นในส่วนของของฝากของที่ระลึกต่างๆนะครับ นอกจากของฝากแล้วนะครับ ไฮไลท์ของที่นี่นั่นก็คือการเช่าชุดจีนนะครับ แต่งกายเป็นชาวจีน จะมีหลายร้านเลยครับให้เราเลือกสรรมากมาย อยากจะเป็นฮูหยินฮองเฮาฮ่องเต้หรือจอมยุทธต่างๆ ก็สามารถเลือกเช่าใส่ได้ที่นี่เลยนะครับ มีหลายร้านมากสวยๆทั้งนั้นเลย เดินต่อเข้ามาด้านในก็มีบริการม้าให้เราขี่นะครับ ใครอยากได้รูปสวยๆขี่ม้าเดินชมหมู่บ้าน ก็ติดต่อได้ที่บริเวณนี้เลยนะครับ ด้านในสุดของหมู่บ้านก็จะมีบ่อน้ำนะฮะ มีปลาคาร์ฟด้วยครับ เดี๋ยวเรามาให้อาหารปลากัน สีสวยมากเลยนะครับ จุดสำคัญของการเดินเข้ามาชมหมู่บ้านสันติชน ก็คืออาคารบ้านเรือนที่ถูกสร้างขึ้นแบบสถาปัตยกรรมชาวจีน มองไปมองมาก็เหมือนกำแพงเมืองจีนเหมือนกันนะครับ สวยมากเลยครับ ป่ะเดี๋ยวพาขึ้นไปชมด้านบนกันดีกว่านะครับ และนี่ก็เป็นชั้นที่สองนะครับ เดี๋ยวเราเดินขึ้นไปดูชั้นที่สามกันบ้างดีกว่า ขึ้นมาชั้นที่สามก็จะสามารถมองเห็นวิวทิวทัศน์ไปได้ไกลเลยนะครับ
โอ้ร้อนเดี๋ยวเอาเอาเอาที่หน้าไม่ดำก่อน
ลงมาข้างล่างก็มีคนแต่งชุดจีนกันเต็มเลยครับ เห็นแล้วอยากใส่บ้าง แต่ว่าเดี๋ยวเราต้องรีบไปกันต่ออีกหลายที่ ครั้งหน้าถ้ามาอีกไม่พลาดแน่ครับ เอาละครับ เดี๋ยวเดินทางออกจากที่นี่แล้วไปที่อื่นต่อเลย
ไปเที่ยวกันมาก็หลายที่แล้วนะครับ เดี๋ยวเปลี่ยนบรรยากาศมาดูวัดสวยๆของจังหวัดแม่ฮ่องสอนกันบ้างนะครับ ชื่อว่าวัดน้ำฮูนะครับ ตอนนี้ก็อยู่ข้างหน้าวัดน้ำฮูนะ เดี๋ยวข้ามไปดูกันดีกว่าครับ
สัญลักษณ์ไก่แบบนี้นะครับ เป็นอะไรไปไม่ได้นะครับ นั่นก็คือ ที่นี่เขาจะมีศาลของสมเด็จพระนเรศวรมหาราชด้วยนะครับ เป็นศาลาลอยอยู่บนน้ำนะครับ สวยมาก ก็เดี๋ยวผมเข้าไปกราบพระพุทธรูปนะครับ แล้วเดี๋ยวเราเดินทางกันต่อเลยนะฮะ